อันนี้นะครับ ยก
ใช่ ใช่ ใช่
ยก ยก
เบี่ยง เบี่ยงไปให้เบิ่ง
เอาติดงาง เอาเลยเคียงมา
หาลง
หน้ารถเก๋งนะ
หารถคัน
ไป ไปเลย บ่ต้องยกสูง บ่ต้องยกสูง
มันติดเนี่ย
บ่ต้องยกสูง เออ ไป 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 โอ้ นี่ครับ โอ้ ไป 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 ซ้ายนะ ซ้ายนะ ซ้าย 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 ไป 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 โอ้ เดี๋ยว สายไฟ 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 อ๋อ เอาไว้นี่ดิ เอามา เจ้าอะ เอาดันไปพุ้น เอาหัวมาขวา เออ เออ เอาไปอีกดิ
บ่ สายไฟนี่มันไอ้ฮันเนี่ย ต้องเอาสายไฟขึ้น
สายไฟแค่นั้น
บ่ ไปหาน้าหน่อยหนึ่งออกก็หอนนี่
เอา
เอาไปนะ
เอาไปนะจุ๊ม
ไป
หน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่ง
เอาแม่ เอ็ม
เอาไป
พอ สุดแล้ว สุดแล้ว
เอาไปกะติดกับมะนาวนั่นน่ะ
โอ้ พอดี พอดีเป๊ะเลย โอ้ โอ้ นี่ครับ ยกโรงรถให้เจ้าอาวาสนะครับ นั่นนะครับเจ้าอาวาส นี่ครับ รถเก๋งครับ อ๋อ นี่ครับ โอ้ สอง สี่ หก โอ้ นี่ครับ อ๋อ อ๋อ โอ้ 500 นี่ครับ ยกโรงรถให้เจ้าอาวาสนะครับ 12 คน โอ้ โรงรถเคลื่อนที่นะครับ สนใจติดต่อมาสั่งได้เลยนะครับ ที่เจ้าอาวาสนะครับ ครับผม โอ้ โรงรถเคลื่อนที่นะครับ <laughs> 12 คนยก <laughs> สุดยอดเลยว่ะ โอ้ 12 คนยก โรงรถเคลื่อนที่ <laughs> โรงรถเจ้าอาวาสนะครับ เอานี่เอาผ้ายางคลุมอยู่นะ นี่ครับ นี่ครับ โรงรถเคลื่อนที่ครับ ยกมา 100 เมตร 12 คนนะครับ